กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะของรายการ True Insider ครับ เราเคยนำเสนอสกู๊ปนี้ไปแล้ว 1 ตอนนะครับ วันนี้ดำเนินมาถึงตอนที่ 2 ครับ กับประโยคฮิตโดนใจจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับ แน่นอนนะครับภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะฮะก็รวบรวมฝีมือของคนเขียนบทระดับมือพระกาฬนะครับ ซึ่งคนเขียนบทเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะ สร้างเรื่องราวหรือว่าคิด dialogue แปลก ๆ ออกมา ซึ่งมันทำให้สมจริงเหลือเกินนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยคนดูอย่างเราเนี่ยนะฮะก็ยึดเอาคำหรือว่าประโยคเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาเป็นคติสอนใจเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตอนที่ 2 ครับสำหรับการรวมประโยคฮิตโดนใจจากภาพยนตร์ เชิญคุณผู้ชมขยายพร้อมๆกันเลยนะครับ
หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้นำเสนอประโยคคำพูดโดนใจจากภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง บางประโยคเนี่ยถึงขั้นถูกยกให้เป็นประโยคคลาสสิกตลอดกาลของโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เหมือนจะยังไม่จุใจสักเท่าไหร่ วันนี้เราขอนำเสนอประโยคฮิตโดนใจจากภาพยนตร์กันต่อ จะมีประโยคไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคแรกที่จะขอนำเสนอในสัปดาห์นี้ เรายกให้กับภาพยนตร์รักโรแมนติกในดวงใจของแฟนๆหลายคน อย่าง Notting Hill เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มีความแตกต่างกันสุดๆทำให้ความรักของเขาและเธอต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ประโยคเด็ดของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในตอนที่นางเอกของเรื่องเดินเข้ามาเพื่อพูดบางสิ่งบางอย่างกับผู้ชายที่เธอรัก
I'm also just a girl standing in front of a boy, asking him to love her.
ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มายืนต่อหน้าผู้ชายที่เธอรัก อ้อนวอนให้ผู้ชายคนนั้นรักเธอ เรียกว่าเป็นประโยคจี๊ดโดนใจจนทำให้คนดูอึ้งและน้ำตาคลอกันทุกคนเลยค่ะ
Of your hand says you'll catch me wherever I fall.
มาต่อกันที่ภาพยนตร์เศร้าเคล้าน้ำตาที่กวาดเสียงชื่นชมจากทั่วโลกได้อย่างมากมาย กับภาพยนตร์ I Am Sam เรื่องราวอันน่าประทับใจของพ่อซึ่งมีปัญหาทางสมอง กับลูกสาวแสนน่ารักที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกคุกคามโดยนักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องแยกทั้งคู่ออกจากกัน ประโยคซึ้งนี้เกิดขึ้นเมื่อลูซี่ถามพ่อของเธอว่า
Daddy, did God mean for you to be like this? Or was it an accident?
ที่พ่อเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าพระเจ้ากำหนดหรือว่าอุบัติเหตุ แซมพ่อลูซี่ไม่เข้าใจที่ลูกถามจึงได้แต่พร่ำบอกลูกว่าพ่อขอโทษ พ่อเสียใจ ลูซี่ได้ปลอบใจพ่อของเธอด้วยคำพูดสุดประทับใจว่า
It's okay, Daddy. It's okay.
Don't be sorry. I'm lucky. Nobody else's daddy ever comes to the park.
พ่อไม่ต้องขอโทษหนู พ่อไม่ต้องเสียใจ หนูเป็นเด็กที่โชคดีที่สุด ไม่มีพ่อคนไหนเขาพาลูกไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะหรอกค่ะจบประโยคนี้ปุ๊บเชื่อเลยว่าน้ำตาต้องคลอไปกับความประทับใจในความผูกพันของพ่อลูกคู่นี้ใช่ไหมคะ
Run away home.
อีกเรื่องที่มีประโยคฮิตโดนใจไม่แพ้ใครกับภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ As Good as It Gets เรื่องราวของผู้ชายปากร้ายที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำที่ชีวิตต้องเข้าไปพัวพันกับหญิงสาวพนักงานเสิร์ฟที่มีลูกติด และเขาได้ตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง จนทำให้เกิดคำพูดสุดประทับใจนี้ขึ้นค่ะ
You make me want to be a better man.
That's maybe the best compliment of my life.
คุณทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น นั่นเป็นคำชมที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยค่ะ ดูฉากนี้ที่ไรก็ทำให้เราถึงกับอมยิ้มไปกับการสารภาพรักของพระนางคู่นี้จริงๆค่ะ มาปิดท้ายกันที่ประโยคเด็ดจากภาพยนตร์แฟนตาซีขวัญใจเด็กๆทั่วโลก Harry Potter and the Sorcerer's Stone ภาคแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกในภาคต่อๆมากับประโยคที่ศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์พูดในช่วงท้ายของเรื่อง
It takes a great deal of bravery to stand up to your enemies, but a great deal more to stand up to your friends.
ต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมากในการที่ยืนหยัดต่อสู้กับศัตรู แต่ต้องใช้ความกล้ามากกว่าหลายเท่า ที่จะยืนหยัดเพื่อเพื่อนของเรา การที่เรายืนอยู่เคียงข้างเพื่อนไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนับเป็นสิ่งที่สวยงามและน่าประทับใจที่สุดเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ถ้าถามความเห็นจากผมนะครับ ผมคิดว่าเรื่อง I am Sam เนี่ย มีประโยคทองประโยคเด็ดเยอะไปหมดเลยนะครับ ขนาดผมดูซีนเมื่อกี้แบบไม่เต็มๆนะครับ ผมยังรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็เหมือนจะน้ำตาคลอๆเบาๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองก็เป็นพ่อคนหนึ่งด้วยเหมือนกันแหละมั้งครับคุณผู้ชม และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ True Insider สำหรับวันนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ คุณจะได้รู้ที่นี่ จนคุณต้องหยุดและฟัง ผมเลียวพุทธลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ